สวัสดีทุกๆคน ไตเกโฮ ตาเจียหาว Hello everyone.
คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ จิตปะ รวมศัพท์ทั้งหมดก็อยู่ที่ห้าร้อยคำ แล้วยังจำกันได้ไหมว่ามีศัพท์อะไรบ้าง จะเหลือสักกี่คำเนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องคอยทบทวนนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับภาษาไทย เพราะภาษาไทยเราจำกันได้หมด แต่นี่มันเป็นภาษาพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ต้องหมั่นทบทวนกัน ถึงจะจำได้นะครับ สำหรับผมก็จำได้หมดนะครับ เพราะว่ามันฝังอยู่ในสมอง ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ก็ยังจำกันได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรื่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องสัตว์ต่างๆนะครับสำหรับสัตว์เราก็จะเริ่มตั้งแต่สัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำแล้วก็ไปสัตว์บก จากสัตว์บกแล้วก็ไปพวกแมลงต่างๆนะครับ ก็เอาเท่าที่รู้นะครับ ก็ปลาเราก็รู้ไม่กี่ชนิดเองนะครับ ปลาแล้วก็ก็ไล่ตั้งแต่ปลาน้ำจืดก็ไปปลาน้ำเค็มนะครับทีนี้มาดูคำว่าปลา ภาษาฮกเกี้ยน หือ เราจะใส่ปลาอะไรก็ใส่ไว้ข้างหน้านะครับ หืออยู่ข้างหลังนะครับ ตัวอย่างเช่น หือ ตัวตึจุ้ย หือก็ปลา ตัวก็คืออาศัย ตือนี่ก็คืออยู่ จุ้ยก็น้ำ หือ ตัวตึจุ้ย ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ ภาษาจีนกลาง หยี สังเกตว่ายอยักษ์ควบกับวอแหวนนะครับ หยี หยี ภาษาอังกฤษ fish ทีนี้มาดูคำว่าปลาช่อน ภาษาฮกเกี้ยน ลอยหือ ตัวอย่างเช่น หลุยหือ สี่เจียจุยหือ หลุยหือก็ปลาช่อน สี่ก็ คือใช่ เจียจุยเจียนี่แปลว่าจืด เจียจุยก็น้ำจืด หือก็ปลา หลุยหือสี่เจียจุยหือ ปลาช่อนเป็นปลาน้ำจืด ภาษาจีนกลาง เฮยหยู เฮยหยู เฮยนี่แปลว่าดำ หยูก็แปลว่าปลา ก็แปลว่า ปลาดำ ก็คนตั้งชื่อก็น่าจะเห็นมันตัวดำๆมั้งนะครับ ก็เลยเรียกว่าปลาดำ ภาษาอังกฤษ snakehead fish ทีนี้มาดูคำว่าปลาดุก ภาษาฮกเกี้ยน ถอซัดหือ ตัวอย่างเช่น ถอซัดหือ สี่เจียจุยหือ ซูกะ ตัวถอต้ย ถอซัดหือก็ปลาดุก สี่คือเจียจุยหือก็ปลาน้ำจืด ซูกะชอบ ตัวตืออาศัยอยู่ ถอต้ยก็คือใต้ดิน หมายถึงใต้ดินในใต้น้ำนะครับ ถอซัดหือสี่ เจียจุยหือ ซูกะ ตัว ถอต้ย ปลาดุกเป็นปลาน้ำจืด ชอบอาศัยอยู่ ในดิน ภาษาจีนกลางเหนียนหยี เหนียนหยี ภาษาอังกฤษ catfish ทีนี้มาดูคำว่าปลาไหล ภาษาฮกเกี้ยน เสี่ยนหือ ตัวอย่างเช่น เสี่ยนหือจิตเจี้ยตึงตึง กาจั๋วเสียงควัน เสี่ยนหือก็ปลาไหล จิตเจี้ยก็ตัว จริงๆจิตเจี้ยแปลว่าหนึ่งตัว แต่ในที่นี้หมายถึงตัวมันนะครับ ตัวของมันอะ ตึงตึง ตึงแปลว่ายาว ตึงตึงก็แปลว่ายาวๆ ก้าก็ ก้าก็กลับนะครับ กับ จั๋ว จั๋วก็คืองู เสียงควันก็เหมือนกัน เสียนหือจิตเจี้ยตึงตึง กาจั๋วเสียงควัน ปลาไหล ตัวยาวๆ เหมือนกับงู ภาษาจีนกลางหมานหยี หมานหยี ภาษาอังกฤษเอี้ยว ทีนี้มาดูคำว่าปลาทอง ภาษาฮกเกี้ยน กิมหือ กิมนี่ก็แปลว่าทอง หือก็แปลว่าปลา ก็คือปลาทอง ตัวอย่างเช่น กิมหือเบไซเจีย ฉีไหลควาซุย กิมหือก็ปลาทอง เบไซเจียก็คือกินไม่ได้ เบไซก็ไม่ได้ เจียก็กิน ชีแปลว่าเลี้ยง ชีหลายก็คือเลี้ยงไว้ ขัวก็ดู ซุยแปลว่าสวย ควาซุยก็คือดูสวย กิมหือเบไซเจีย ชีไหลควาซุย ปลาทองกินไม่ได้ เลี้ยงไว้สำหรับดูสวยงาม ภาษาจีนกลาง จินหยู จินหยู จินก็แปลว่าทอง หยูก็แปลว่าปลา ก็คือปลาทอง ภาษาอังกฤษ goldfish
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เรซินฟู้ดเกรด ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา หนึ่งลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม เจ็ดสิบห้าบาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม สองลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม แปดสิบเก้าบาท
Sujiko เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สองขั้นตอน ได้ปฏิวัติเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ให้เหลือสองขั้นตอนเครื่องแรกของโลก และได้จดสิทธิบัตรไว้แล้ว คุณภาพของน้ำ อาร์ โอ ที่ดีเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูค่าของ อี ซี กัน ค่า อี ซี การนำกระแส
สองนะครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สองขั้นตอน ได้ไปจดสิทธิบัตรแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครื่อง อาร์ โอ สองขั้นตอน ความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน ราคาครบชุด สองพันแปดร้อย บาท
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ